ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่เพชรบูรณ์ <laughs> วันนี้เราจะพักที่รีสอร์ทที่ชื่อว่า Sunset นะคะสองคืนเลย จะมีวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าห้องจะแตกต่างกัน วันนี้เราจะนอนแบบโดม แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็จะนอนแบบเป็นบ้านนะคะ ที่มีอ่างข้างหลัง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีพาไปคาเฟ่สัก 2-3 ที่นะคะ โดยประมาณ เราก็เดินทางจากกรุงเทพนะคะ ไปที่เพชรบูรณ์ประมาณ 5-6 ชั่วโมงปะ <laughs> โดยประมาณนะ 5-6 ชั่วโมงอะนะคะ เดี๋ยวถ้าเราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะคะถึงแล้ว SunSet Resort โอ้เห็นอะไรก่อนเมื่อกี้ ไม่มีนะค่อยๆอะ
โอ้
นี่จะเป็นทางเข้าที่พักเรานะคะ ต้องค่อยๆขับกันหน่อย เออยังมีที่จอดอยู่ โอ้ยคนมาทำอะไรกันแถวนี้ ไปค่ะ
ต้องเดินผ่านที่พนักงาน
<laughs>
อันนี้เราก็ถึงที่พักเราแล้ว วันนี้เรานอนเป็นห้องโดมกันนะคะ วันนี้เรานอนห้องที่เท่าไหร่นะ ดูที่กุญแจสิ
A1 ครับ
เอา A1
A1 จะได้ริมสุด
เออใช่ A1 เราจะได้ห้องริมสุดเลย ก็จะมีตาข่ายนอนตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะ สำหรับกินหมูกระทะแล้วก็ห้องน้ำแยกอยู่ข้างนอกนะคะ โอ้ Oh my god เย็นแล้ว อันนี้จะเป็นห้องของเรามองออกไปก็จะเห็นวิว โอ้โห คิดว่าถ้าหมอกขึ้นน่าจะสวยมากๆ สวยกว่านี้ค่ะ เพราะอันนี้แดดออกก็คือยังสวย มีโคมไฟ มีแอร์ แล้วก็มีน้ำให้ใช่ปะ
น้ำมี
เขามีน้ำให้
แต่ไม่มีตู้เย็น
ไม่มีตู้เย็นไม่เป็นไร แล้วก็มีอะไรให้อีก มีกระจก มีที่เป่าผม
ชอบ
มีรองเท้าใส่ในบ้าน มีปลั๊กพ่วง มีกาน้ำสำหรับกินมาม่าตอนกลางคืนนะคะ นี่แล้วก็มีอันนี้ให้เรานั่ง มีเก้าอี้นี้สวยสวยมาก โอ้ไปนอนแล้วก็อันนี้ที่นอนเรานะคะ คือดีมาก นี่เขาก็จะมีคู่มือให้นะ บอกเวลา อะไร มันก็จะสวยแบบนี้เลย ว้าว โอ้โห คุณผู้ชายเขาก็แบบนอนอาบแดดเลยจ้ะ โอ้โห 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 ตาบอดไหมล่ะน่ะ คือดีมากอะค่ะที่นี่
A1 ใช่ไหมอันนี้
SunSet Resort ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วที่ชื่อว่า SunSet Resort นะคะ <laughs> ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบจ้ะ
ชอบ เพราะว่า ตรงปกด้วยนะคะ วิวสวยมาก วันนี้เราจะนอนไทห้องที่เป็นโดม ก็จะเป็นโดมข้างหลังเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนอนบ้านที่เป็นไทแบบนี้ อันนี้จะมีอ่างอยู่ข้างหลังนะคะ
ข้างหลังไหน
ข้างหลังห้องมันจะมี
ในห้องเลยเหรอ
ไม่จะเป็นข้างหลังแบบเนี้ย อย่างเงี้ย คือเป็นห้องใช่ไหม แล้วเราก็เดินออกมาข้างหลังแบบนี้
อืม
แล้วก็ ที่แรกนึกว่าแดดออกเปรี้ยงๆนะคะ นึกว่าจะร้อน จะออกมาข้างนอกนี่คือร้อน เอ้ย คือเย็น ไม่ใช่คือร้อน
อ่า
คือเย็น เย็นนะคะ เราก็มานั่งอยู่ตรงนี้กัน คือเย็น แปลกมาก แล้วก็รู้สึกดี มากๆเลยค่ะ แต่ว่าทางถือว่าทาง
ทางมาดีแต่ว่าตอนก่อนเข้ารีสอร์ทเฉยๆมีปัญหานิดหน่อย
มาดี <laughs>
ขรุขระ ลุกลังนิดหน่อยชำรุดนิดหน่อย
แต่ก็ถือว่าจากกรุงเทพมาเขาค้อคือดีดีเลยทางดีค่ะ ถ้าเราออกไปเซเว่น
จริงๆถ้าออกไปเซเว่น อยู่ที่30กิโล เซเว่นปากซอยก่อนเข้ามาที่เลี้ยวซ้าย ก่อนขึ้นเขาค้อ ถ้าย้อนไปทางนั้นก็ประมาณ30กิโล
30 กิโล จริงๆแถวนี้ถ้าออกไปหน้าปากซอยรีสอร์ทก็มีเป็นร้านของชำเหมือนกัน เนาะ ก็เป็นร้านของชำ
มี ไม่ร้านของชำอ่ะร้านของชำชนบทมีอยู่แล้ว ก็ลองหาดูถ้าจะกินอะไร แล้วก็ร้านอาหารที่นี่น่าจะปิดเร็ว ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปของคนในหมู่บ้าน
โอเคแล้วก็
แต่ที่เยอะที่สุดก็คือ หมูกระทะ มีแบบจุกๆหาเลือกจิ้มเอาเลย
<laughs> โอเคแล้วก็มีทางกฎของรีสอร์ทเขาก็จะมี ไม่สามารถนำ สัตว์เลี้ยงมาได้นะคะแล้วก็หลัง คือ5 ทุ่มอ่ะงดใช้เสียงแล้วคือทุกคนต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อง
หลับต้องหลับต้องนอน
<laughs> ไม่ใช่ต้องหลับต้องนอนแต่คือต้องลดใช้เสียงเพื่อรบกวนเพื่อนที่มาพักด้วยกันนะคะเพราะทุกคนเขาก็อาจจะอยากพักผ่อนเนาะ อยากเอามาใช้ใส่ของทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สวยมาก นี่เป็นบรรยากาศกลางคืนจอดรถปุ๊บก็ลงมาได้เลย My God สวยมาก สวยมาก
อู้ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ1-1ครับหวานเจี๊ยบ
ไม่น่าจะมีอะไร
เดี๋ยวถ่ายที่อยากมา อยากมา
โอ้ยตาบอด พอดีเดินมาเลย
คนซา คนซาคือ คนน้อยลง ทางนี้ มีต้นกะเพราด้วยนะต้นกะเพรา
ไหนต้นกะเพรา นี่เหรอต้นกะเพราเธอ อุ้ยสวยมากเลยพี่ ขึ้นกล้องวิดีโอแบบสวยมาก
มาค่ะแล้วลูก
Oh my god, oh my god.
นะน้องนั่งอยู่นี่ น้องนั่งอยู่นี่
เฮ้ยเธอ หวานเจี๊ยบ
ต้นนี้
อะไร
ต้นอ่ะ มันเป็นผลมันอ่ะ
ดีอ่ะสวย
คิว41ค่ะ
อันนี้ถูกต้อง
กลัวหล่นเหรอ ถ่ายกล้องหลังข้างหน้าไว้นะ Welcome. สวยมากโหย สวย
วิวสวน ลุก อู้ศิลปะนี่สวยอ่ะ
ของเขาใช่ไหม เป็นห้องน้ำนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น นายหน้าผู้รับเหมานะครับพาชมห้องน้ำที่เขารีโนเวท อันนี้เป็นกระจกนะครับ กระจกอันนี้ก็ประมาณ 300,000 สั่งเข้ามาได้
เนี่ยก็จะมีแบบ โถส้วมอ่าง ปกติ
ชี้หน่อยมีอะไรบ้างอะไร
ก็อันนี้จะเป็นชุดกาแฟ มีชุด มีตู้เย็นให้
ข้างบนไม่มีข้างบนมีน้ำสีอันกลัวเราร้อนตาย
อันนี้มี2ชุดแล้วก็ส่วนอันนี้มีผ้าห่ม2มีอันนี้ อันนี้เป็นไอเนี้ยที่ทำฟองในอ่างข้างหลังบ้านเรา
อ๋อ ทำเลยเดี๋ยวเราใส่กันอยู่
มียากันยุง มีไดร์เป่าผม มันมีหมวกคลุมผม ใช่หมวกคลุมผมดัดทิชชู่ แล้วก็อ๋อเป็นเซต อาบน้ำ ตั้งเฉยๆเหรอ
อืม
โอ้สวยสวยมาก นี่มีอันนี้ด้วยนะ ในคืนนี้น่าจะสวย อ่ะ ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ อันล็อก
ดูชีวิต
เฮ้ย
อุ้ยอเมริกา กลางคืนโอ้ฮีเตอร์
โอเคร้อนมาก พักก่อน
ฮีเตอร์ตอนหน้าหนาว
เออเดี๋ยว
มันออกข้างล่างนะ
ตอนกลางคืนอ่ะ น่าจะได้ใช้
เนี่ยออกตรงนั้น
คนอื่นเขาคงรู้แต่ยกเว้น
อืม
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคืนที่2นะคะ ก็ ทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปรีวิวห้องตอน ช่วงตอนที่เราเช็คอินนะคะ ไปแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศตอนเย็น แล้ววันนี้เราก็เลยสั่งหมูกระทะมากินกันนะคะ บรรยากาศตอนเย็นคือดี ดีมาก ดีมากค่ะ นี่ <laughs> แล้วก็มีน้องหมาให้มาเฝ้า ว้าว กินหมูกระทะแบบชมวิว <laughs> มันดีมากทุกคน มันไม่ร้อนเลย ว้าย แทบหงายท้อง อื้อหือ มีผู้ชายย่างหมูกระทะให้ เลิศเลิศ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ มันสงบแล้วมันก็สวยมาก มันสวยไปหมด รู้สึกดีมาก
ลูกค้าอยู่ห้อง06ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ06
ไม่ทราบว่าหมูกระทะนี่เก็บได้หรือยังครับ
เก็บได้เลยไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของวันที่2นะคะ สวยมาก สวยไหม
สวย
สวยมาก สวยแบบ
ตะโกน
ตะโกนว่าวิวสวย
สวย
สวยมาก
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
อยากเข้ากล้องเหรอ เธออยากเข้ากล้องเราเหรอ
นี่ไง
มีน้องหมา
ไหม
น้องหมาน้องหมา
ไหม
น้องหมา สวยแบบสวยมากอะ โอเค ทีนี้เราก็จะเดินไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงพระจันทร์ตรงนู้นที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ คนไหนอยากเข้ากล้อง ไอ้ดำ ดำมันพาเดินมาด้วย อันนี้คือเมื่อวานที่เรานอนเราจะเดินไป ฟัง
แจ๋วเปล่า
เหี้ย บูลลี่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย อันนี้ต้องถ่ายแบบนี้นะ พอแล้วมั้งวิดีโอนะ อันนี้
ทานข้าวกันครับ
โอเคทานข้าวกัน
ออกไปจนหมดละ
เนาะ แสดงว่าน่าจะมีเที่ยวต่อมั้ง
โอ้โห กระเป๋าไม่ไหวเลย
มันดีมากมันดีไปหมดคุณเอ้ย
ออกไปกันเช้าจังเนาะแต่ละคน
อืม
รีบไปไหนกัน
ใครจะชิลเหมือนเรา
ไม่ไปไหนหรอเรา
เฮ้อ
คนละรีสอร์ทกัน
บ้านนี้ก็ยังอยู่ บ้านเบบีเนี่ย นี่หรือเปล่า นั่งอยู่ข้างบนนี่หรือเปล่า
เข้าไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันกลับของเราแล้วนะคะ จะบอกว่าที่พัก Sunset คือดีมาก ถูกใจมากๆเลยนะคะ คือบรรยากาศดี
แต่ก็มาแนะนำมาช่วงหน้าฝนดีกว่านะคะ ก็จะเห็นทะเลหมอกด้วย วิวน่าจะดีกว่านี้ แต่ตอนที่มานี้เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ มาก็มีร้อนบ้างตอนกลางวันนะคะ แต่ตอนเย็นก็คือหนาว หนาว อากาศดี ไม่อยากกลับเลย แต่ก็ต้องกลับนะคะ กลับไปทำงานหาเงินมาเที่ยวต่อนะคะ ก็คิดว่า